โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ ซึ่งตอนนี้ผมเข้ามานะ โดยความที่ผมเป็นนักเรียนอยู่แล้ว คือผมเรียนที่นี่มาตั้งแต่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งผมเข้ามารู้สึกว่า โรงเรียนนี้ใหญ่มาก ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 100 ไร่ จะเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เมื่อก่อน ที่เนี่ยมันเป็นโรงเรียนทหารมาก่อน ซึ่ง เป็นโรงเรียนทหารแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นโรงเรียนจิรประวัติวิทยาคม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ซึ่ง ชื่อเนี่ยเราไม่ได้มาง่ายๆ ซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นคน ตั้งชื่อให้หรือว่าพระราชทานชื่อ โดยเราเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปี 50 เปลี่ยนแปลงมาเป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์มาตั้งแต่ปี 50 ซึ่ง ตอนนี้ก่อตั้งมา 14 ปีแล้ว เปลี่ยนสวนกุหลาบไปเป็น 14 ปีแล้ว ถ้าเป็นจิรประวัติก็เป็นปีที่ 40 ก็คือเปลี่ยนมาเป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัติ 44 ปี สรุปนะ ก็ โรงเรียนเรามีหลายหลักสูตร ซึ่งมีทั้งหลักสูตรกีฬา หลักสูตรธรรมดา จะเป็นถ้าม.ต้นจะเรียนจะมี 4 ห้อง จะเป็นหลักสูตรธรรมดา เป็นหลักสูตรทั่วไปก็คือ จะเรียนพวกวิทย์คณิต วิทยาศาสตร์ คณิตคือหมดกันทั้ง 4 ห้อง แล้วก็จะเป็นนักกีฬามารวม ส่วนม.ปลายเนี่ย จะแบ่งเป็น 4 ห้องเหมือนกัน ซึ่ง ห้อง 1 จะเป็นวิทย์คณิต ก็คือ 1 ห้อง ห้องที่1นะห้อง 1 จะมีเป็นวิทย์คณิต แล้วก็วิทย์เทคโนโลยีอยู่ด้วยกัน และส่วนห้องที่ 2 จะเป็นศิลปภาษาและ ดนตรีนาฏศิลป์อยู่ด้วยกัน ซึ่งการที่จะเรียนแต่ละห้องนั้นต้อง และส่วนห้อง 3 เป็นสายทั่วไป ห้อง 4 ก็เป็นสายกีฬา การที่เราจะมานี่ได้ก็ต้องเป็นการสอบเข้าอย่างหนึ่ง ซึ่งสวนกุหลาบเรา มีหลาย ๆ อย่าง ให้ไปดูกันไปเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูโรงเรียนเรา และ โรงเรียนเรามีอะไรการเรียนการสอนเป็นยังไงไป
เดินเร็วไปเดินเร็วไป
กดหยุด ตอนนี้เรามาอยู่กันตึกที่ 3 จะเป็น ตึกสำหรับของคณิตศาสตร์กับสังคมศึกษา ตอนนี้เราจะมาดูเด็กนักเรียนม.ต้น นั่นเป็นเด็กน้องน้องม.1 น้องน้องม.1 ม.ต้นที่กำลังเรียนคณิตศาสตร์อยู่ไป การเรียนคณิตศาสตร์ของเรียนเรารู้ว่าจะใส่ใจขนาดไหนน้องเรียนเรื่องอะไรกันอยู่ไปเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
แล้วสองเป็นอะไร
นี่นะครับ
สองก็บวกสี่ก็บวกแสดงว่าบวกกับบวกอยู่จตุภาคที่เท่าไหร่ อยู่จตุภาคที่ พอมาอันที่สอง B ของเราลบสามลบสามเป็นจำนวนเต็มอะไร ลบสองเป็นจำนวนเต็มอะไร เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก x เป็นลบ y เป็น จตุภาคที่เท่าไหร่ที่ x เป็นลบจตุภาคที่ เพราะฉะนั้นเรียนก็เขียนไปเลขอะไรลูกตรงเนี้ย
โอเค หลังจากที่เราดูการเรียนคณิตศาสตร์ของเด็กนักเรียนชั้นม.ต้นไปแล้วครับ เราจะมาดูการเรียนคณิตศาสตร์ของระดับชั้นม.ปลาย ซึ่ง ห้องนี้ไม่ใช่เป็นห้องวิทย์คณิตโดยเฉพาะนะครับ เราจะมาดูว่า ถึงอาจจะไม่ใช่ห้องวิทย์คณิต เราก็ให้ความใส่ใจกับการเรียนคณิตศาสตร์ของเด็กห้องทุกคนคือ ทุกห้องต้องได้รับการเรียนการสอนอย่างเท่าเทียมกัน และเด็กทุกคนต้องได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน คือการเรียนคณิตของห้อง2ที่เป็นสายศิลปศาสตร์นั้นจะเข้มข้นขนาดไหนนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกัน นี่ก็จะเป็นห้องเรียนคณิตศาสตร์ อันนี้ก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์ไว้ใส่กระเป๋าได้ ก็คือจะมีใส่กระเป๋า แล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วปุ๊บ ใส่กุญแจ ปิด ปิด แล้วก็รัดข้อมือเข้าไปในห้อง เพื่อเป็นการรักษาของเราเพื่อไม่ให้หายก็คือ อาจจะมีของสำคัญอะไรไว้ยังไง แล้วก็เอาเก็บไว้ในนี้แล้วเราก็เข้าไปเรียน เช่น พวกโทรศัพท์ยังไงก็ได้ แล้วก็แขวนข้อมือไว้ เรียนเสร็จแล้วก็ เสียบ แล้วก็หยิบกลับไปเหมือนเดิม ไปเราดูล็อกเกอร์เสร็จแล้วเราจะพาเข้าไปดูในห้องกันนะครับ โอเค นี่เขากำลังเรียนกันอยู่ ไปดูขออนุญาตครูนะครับ
7
นี่
11อ่ะต่อไปอีเวนต์ของเราคือตัวนี้ค่ะ 2 3 5 7 11ข้อสังเกตไหมอีเวนต์มีเท่านี้ sample space มีเท่านี้ อีเวนต์มีเท่านี้ sample space มีเท่านี้ อีเวนต์เป็นเท่านี้ sample space มีเท่านี้ ได้ข้อสังเกตว่า อะไรลูก sample space มีจำนวนมากกว่า event ข้างบนน่ะ sample มีค่ามากกว่า event ข้างล่าง อย่างนี้นะ ข้อ 4 อ่ะขอเสียงผู้ชายอ่านโจทย์ข้อ 4 ครับ สุดท้ายใช่ไหม
เราไม่อยากจะกวนเขามากตอนนี้เขากำลังแบบเรียนกันแบบเข้มข้นอยู่นะฮะ เราก็ยังไม่อยากจะเข้าไปกวนอะไรมากเดี๋ยวการเรียนการสอนของเราแบบไม่ไปต่อเนื่องโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อ เมื่อกี้ที่เราไปดูมันเป็นการเรียนคณิตศาสตร์ของระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายซึ่ง การที่จะมีเรียนเป็น2ห้องเนี่ยห้องเราอ่ะเราจะมีเป็นห้อง IP บอร์ดเรามีการสนับสนุนการแข่งขันหุ่นยนต์ซึ่งการแข่งขันหุ่นยนต์ของเรียนเราก็ได้แชมป์มากมายซึ่งเรามีเป็นห้องหุ่นยนต์ไว้ถ้าจะเป็นการเรียนเป็นของ 4/1 จะเป็นสายวิทย์คณิตใช่ไหมก็จะมีเป็นห้อง STEM แล้วก็จะต่อ STEM การประกอบหุ่นยนต์การสร้างสนามแข่งหุ่นยนต์นี่คือหลักสูตรการเรียนของวิทย์เทคโนซึ่ง วันนี้ เราจะได้ไปถ่ายของวิทย์เทคโนหรือเปล่าอันนี้น่าจะแบบวิทย์เทคโนน่าจะสอบถ้าเราถ่ายได้เราจะพยายามถ่ายให้ดูแต่ตอนนี้เราอยู่ข้างตึกของตึกกีฬาของเราเราไม่ได้สนับสนุนแค่วิชาการซึ่งเราสนับสนุนของกีฬาด้วยซึ่งเราได้มีการเปิดคัดนักกีฬาในทุกๆปี กีฬาของโรงเรียนเราที่สนับสนุนประกอบไปด้วยบาสเกตบอลฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอลอันนี้จะเป็นหอของบาสเกตบอลสนามบาสเกตบอลจะอยู่ด้านบน นี่เป็นหอของบาสเกตบอลแล้วก็ฟุตบอลฟุตซอล เนี่ย ตึกกีฬาหอกีฬาจะมี security อะไรบ้างจะมีเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกัน ไปเราจะตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาอยู่ในหอกีฬานี่ซึ่งจะเป็น หอของนักกีฬารวมมีทั้ง ในหอของเรา รักษาความสะอาดคือนักกีฬาเนี่ยเราจะจัดเวรรักษาความสะอาดของแต่ละวัน ซึ่งในหอเราก็จะมี โต๊ะไว้สำหรับทำการบ้านของนักกีฬา มีโต๊ะปิงปองไว้ให้สำหรับนักกีฬาเล่นผ่อนคลาย ก็จะถ้าตอนคืน ใช่ไหมเรานักกีฬาของเราจะมีร้านค้าไว้สำหรับสิ่งของนี้จะมีพวกข้าวพวกขนมพวกเฟรนช์ฟรายข้าวไข่เจียวอะไรพวกนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดการที่นักกีฬาจะเข้าหอได้ก็คือ ตอนเช้าต้องไปเรียนก็คือนักกีฬาทุกคนต้องตื่นประมาณต้องตื่นตี 5เพื่อมารวมตอนแรกแล้วก็ไปรวมตรงนู้นตรงข้างหน้าหอกีฬาเพื่อเช็คชื่อตอนเช้าแล้วก็จะปล่อยไปเรียนจะเข้ากลับเข้าหอได้อีกทีคือหลังเลิกเรียนประมาณ4 โมงเย็นคือทุกห้องจะเปิดแต่ตอนนี้ทุกห้องล็อกอยู่ นะครับ โอเคไปพอ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าตึกอาคารหอประชุมที่เรียกว่าอาคารเจ้าพระยา หอประชุมของเราใช้ทำอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เราจะพาขึ้นไปทัวร์หอประชุมกันก่อน ก่อนขึ้นหอประชุมก็จะเจอหลวงพ่อสวนกุหลาบที่ เป็นหลวงพ่อปกปักรักษาคุ้มครองของโรงเรียนสวนกุหลาบเรามานะครับ เนี่ยหอประชุมเราเมื่อก่อนอ่ะหอประชุมใต้หอประชุมมันจะเป็นห้องสมุดแต่ตอนนี้ห้องสมุดเราได้ย้ายไปที่ตึกหนึ่งแล้วตอนนี้กำลังปรับปรุงห้องสมุดอยู่อาจจะไปถ่ายให้ดูได้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนการปรับปรุงนะครับ แต่ ตึก หอประชุมเราใช้ทำอะไรบ้าง คือตอนนี้หอประชุมเราได้ปรับเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวซึ่งเราจะติดแอร์ในปีการศึกษาหน้าหรือเมื่อไหร่เราจะมาลุ้นกันเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะได้ใช้หอประชุมแบบติดแอร์เย็นสบายๆตอนไหนแต่ซึ่งตอนนี้หอประชุมได้ปรับปรุงใหม่แล้วจากเป็นแบบเก่า ตอนนี้เขาได้ปูพื้นใหม่ ปิดทุกด้านพร้อมที่จะติดแอร์แต่ว่าหอประชุมเราจะใช้ในงาน กิจกรรมของเรียนเอ่ยกิจกรรมรับน้องเอ่ยกิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันปัจฉิมบ้าง ซึ่งหอประชุมเราเป็น โรงเรียนเราอ่ะจะตั้งชื่อของตึกตามสายแม่น้ำเพราะว่า จังหวัดนครสวรรค์เรานั้นมีแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่ง แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำที่สมบูรณ์ โรงเรียนเราอยากให้มีการที่สมบูรณ์เลยตั้งชื่อตึกตามชื่อแม่น้ำเช่นหน้านาที ยมสายทาน ปิงคงคา วังวาลี และจบที่เจ้าพระยาก็คือตึกนี้นะครับ ไป แต่ว่าเราเข้าไม่ได้นะเรา ไม่ได้ขอกุญแจมาเราจะพามาดูบรรยากาศรอบนอกเดี๋ยวเราจะ ดู ดูบรรยากาศรอบนอก ดูตอนนี้ขึ้นมาบนตึกแล้วส่องได้ไหมครับ นี่คือ หอประชุมของเรา
จะบอกว่าแสบหน้าเลยตอนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวหันหลังให้กล้องอ่ะ มันจะ
โรงเรียนของเรานั้น มีกิจกรรมหลากหลายมาก
หนึ่ง
ถ้าพูดถึงเรื่องกิจกรรมแล้ว โรงเรียนเรามีกิจกรรมหลากหลาย เช่น กิจกรรมลูกเสือสวนกุหลาบ ก็คือ น้องๆที่เข้ามาเรียนที่อยู่ม.2 ของโรงเรียนสวนกุหลาบจะได้ไป เข้าค่ายลูกเสือสวนกุหลาบสัมพันธ์ณชลบุรีค่ายวชิราวุธศรีราชา แล้วก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมใหญ่ของที่จะเป็นทุกสวนมารวมกัน เรามี11 สวนจะมีทุกสวนมารวมกัน ก็คืองานกีฬาสวนกุหลาบสัมพันธ์ การกีฬาสวนกุหลาบสัมพันธ์ก็คือ เราจะเป็นนักเรียนกลุ่มกลุ่มหนึ่งมาทำเชียร์และแปลอักษร ซึ่งเราจะมีการซ้อมเปิดเชียร์และแปลอักษรทุกวันพฤหัสวันพฤหัสของระดับชั้นม.1 ม.2 จะเป็น ชั่วโมงชมรมเชียร์และแปลอักษรก็จะมาซ้อมเปิดเชียร์และแปลอักษรกันจะอธิบายว่าเชียร์และแปลอักษรมีอะไรบ้างยังไงบ้าง แต่ในคลิปเราจะไม่อธิบาย ทุกคนต้องเข้ามาเรียนที่นี่ก่อนครับ ถึงจะได้รู้ว่าลูกเสือสวนกุหลาบสัมพันธ์และเชียร์และแปลอักษรเป็นยังไงมันดูตื่นเต้นไหมแต่ว่ามันสนุกมากนะ จริงๆ โดยที่ในความรู้สึกที่เป็น staff นะคือเราชอบอะคือเราไปตอนม.2 ใช่ป่ะเราไปลูกเสือสวนมาก็คือแบบเอ้ยแม่งชอบอะโดนใจดีแบบเอ้ยตอนนั้นแบบเราเป็นเด็กแบบเฮ้ยสาวเยอะชอบคือแบบม.3 ก็ไปสมัครเลยเป็นสมัครปุ๊บเราก็คงแบบคงไม่ได้เราคงเป็นแบบเด็กธรรมดาเขาคงไม่เห็นอะไรหรอกเราไปสมัครเฮ้ยแม่งได้เฉยว่ะคุยกับเพื่อนเฮ้ยแม่งได้โอกาสต้อสาวแล้วแต่พอไปจริงๆเราไม่ได้ต้อเลยคือแบบมันเป็นงานหนักมากคือแบบเราต้องใส่ใจในงานก็คือต้องดูแลน้องแหละ แล้วก็งานอีกอย่างที่ทำก็คือเป็นกีฬาสวนก็คือเราจะมาแบบทำภาพการมาสอนน้องกันอะไรประมาณนี้ ถ้าอยากรู้เป็นยังไงกิจกรรมสนุกแค่ไหน ต้องเข้ามาเรียนที่นี่ โอเค ตอนนี้เรากำลังมาอยู่หน้าตึก 7 ตึก 8 ตึก 9 ซึ่งโรงเรียนเราจะเรียกว่า shop ในที่นี้ shop เราจะ ใช้การเรียนการสอนของส่วนมากจะเป็นวิชาการงานอาชีพเพราะว่าเป็น shop ที่มีอุปกรณ์ครบครันนะครับ โอเค เนี่ยจะเป็นเรามาอยู่หน้าตึก 9 กันตึก 9 จะเป็นการเรียนการสอนของวิชาการอาชีพซึ่ง ตรงเนี้ยจะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ ก็คือพวก ทำของโบกปูน พวกทำเกษตรอะไรต่างๆแต่ว่าเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของของเชียร์และแปลอักษรซึ่งคนที่อยู่ชมรมเชียร์และแปลอักษรที่เป็นพี่สตาฟม.ปลายก็คือจะมาอยู่ตรงนี้กันเราจะมาทำงานกันเชียร์และแปลอักษร อยากเห็นไหมว่าห้องเรียนที่ shop มันจะเป็นยังไงมันจะดีขนาดไหนมันจะน่าเรียนไหมว่า ถึงว่าจะเป็นห้องการงานเราก็ให้สำคัญกับการเรียนคือการที่เราจะแบบน่าเรียนเราต้องมีห้องเรียนที่น่าเรียนก่อนใช่ไหม นี่ก็จะเป็น ห้องเรียน สำหรับเรียนนี่ขนาดเรียนวิชาการงานอาชีพนะครับ ห้องยังน่าเรียนและน่านอนมากคือ มีแอร์คือแบบ <laughs> อะไรมันจะดีขนาดนี้อันนี้ไม่ได้อวยนะเพราะว่าแอบมานอนที่นี่บ่อยเหมือนกัน นี่จะเป็นเพราะว่าเราให้สำคัญความสัมพันธ์กับการเรียนมากการที่เราจะมาคนเราจะมานั่งห้องเรียนเก่าๆมันก็ไม่น่าเรียนถูกไหม การที่เราจะน่าเรียนเราต้องมีห้องเรียนที่มันดีที่มันเย็นสบายมีความ เป็นธรรมชาติมากนี่ ที่เคยบอกไว้ว่าห้องนี้เป็นห้องของเชียร์และแปลอักษร นี่คืองานของเชียร์และแปลอักษรครับ เป็นไงรูปสวยไหม แต่เราไม่ได้ทำนะ นี่ก็จะเป็น นี่คือภาพที่เราจะไปแปลที่ม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับเราจะไปแปลกันทุกปี นี่คือภาพอันนี้คือเป็นกระดาษหน้าตัก อันนี้จะเป็นภาพ เบื้องหลังอันนี้เป็นภาพที่สำเร็จแล้ว เป็นไงโอเค แม่งเหนื่อย เหนื่อยจริง โรงเรียนแม่งจะใหญ่ไปไหนคือสร้างแคบๆไม่ได้หรือไงไม่เข้าใจ แต่โรงเรียนใหญ่ขนาดเนี้ย ใครที่จะคิดว่าค่าเทอมแพงคือ โรงเรียนเราไม่มีค่าเทอมนะครับ แต่ว่าต้องจ่ายพวกค่าเสื้อค่ากระเป๋าอะไรพวกนี้ ซึ่งไม่มีค่าเทอมแถมแจกทุนฟรีอีกว้าว เป็นไง คือแจกที่แจกทุนฟรีที่นี้คือ จะเป็นแจกทุนได้ทุกคนนะครับไม่ทุกคนสิก็คือจะต้องมี ทะเบียนบ้านอยู่นครสวรรค์ครบเกิน1ปีม.ต้นจะได้ทุน 2,000 บาทต่อเทอมม.ปลายจะได้ทุน 3,000 บาทต่อเทอมซึ่งขอได้ตั้งแต่ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 เลย หรือว่าจะขอยาวเป็นปริญญาตรีก็ได้นะ โรงเรียนเรามีให้ แต่ว่าโรงเรียนเราได้เซ็น MOU กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏไว้แล้วคือถ้าน้องๆอยากเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏต้อง ตั้งเกตตามกำหนดแล้วก็เราเดินเข้ารั้วมหาวิทยาลัยได้สบายมากจริงๆโรงเรียนเราเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะ ก็คืออยากจะเชิญชวนแหละก็คือที่ทำคลิปนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเรียนที่นี่บ้างเข้ามาลองรับสิ่งใหม่ๆดูเข้ามาลองรับว่าที่นี่มีอะไรดีคือ เราจะมองชื่ออย่างอื่นมันก็ไม่ได้ก็คือโรงเรียนเรามันมีดีกว่าที่คิดนะ ถ้าเอาตามตรงก็คือตอนแรกคิดมาที่เข้ามานี่ก็แบบสวยคงไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเข้ามา มันแบบตอบโจทย์กว่าที่คิดว่ะมันดีกว่าที่คิดคือเราได้ทำอะไรใหม่ได้ทำทั้งกิจกรรมหลากหลายบ้างอะไรบ้างก็คืออยากเชิญชวนทุกคนเข้ามาไว้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย
Needless to say, I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck.